อะกะ จออะจะ ปออะปะ ขออะขะ
อืม
นออะนะ ลออะละ มออะมะ ตออะตะ
ตออะตะ
ตออะตะ ตออะตะ ลออะละ ทออะทะ
อ่า
ชออะชะ อะไร
บอ
บอ
อะ
อะ
บะบะบะ
บะ บอะบะ
ชอ
ชอ
อะ
อะ
ฉะ
ชะ
ผอ
ผอ
อะ
อะ ผะ
ผะ สอ
สอ
อะ
อะ
สะ อ้าวอันนี้สระอะใช่ไหม
ทะกะ
อ่า
อันนี้ลอ
กอ
อะ
รอ อะ กระ
กะ
ทอ
ทออะ
อะ
ทะ กะทะ
โอเคคำนี้เหมือนเมื่อกี้เหมือนคำเมื่อกี้เลยอะ มอ
มออะ
มออะมะ
ละ มะ
ลอ
ลออะ
อะ ละ
ละ
มะ
ละ
โอเค อ่ะเราดูคำต่อไป อ่ะนี่ลองสะกดสิลูก
แม่เป็นเจ้าคำสะกดที่เป็นแบบเนี้ยแม่หาให้ได้ไหม
ได้เอาอ่านคำนี้อ่านตรงนี้ให้หมดเพราะอันนี้มันเป็นสระอะหมดเลยเหมือนกันครับ
เหรอ
ใช่ลองดู
ตออะ บอ
ตออะตะอ่านนี้ด้วยตออะตะ
ตอ ตะ
ตออะตะ
ตออะตะ
ปอ
บออูบู
อันนี้ปอปานะเพราะมันหางยาว
ปออูปู
อ่ะ ปออูปูตะปูถูกต้อง
ปู มอ
อะ
อะ
มะ
มะ
ลอ
รออะ กอ
ลออย่าพึ่งเอาทีละคำมันเป็นทีละคำ
ม
มออะมะ ลออะ
ละ
ละ กอ
ตอ
ออันนี้คือสระอ
อ
กอกอ
ก ก
อ่านว่า
มะละกอ
อ่ะถูกต้องมะละกอ ต่อไป โอ้อันนี้ จะอ่านได้ไหม